ความลับมันก็แค่อากาศ แต่ทำไมมันหนักขนาดนี้นะ มีใครเคยเป็นแบบผมไหม
นี่แกว่า ฉันกับไอ้หมอนั่นน่ะ ใครโอกันวะ ก็ต้องฉันสิใช่ไหมฮะ ฮะ อะไรนะ นี่แน่แกตามไม่ถึง ไอ้วิโดอะไรน่ะ ไม่ได้ครึ่งฉันหรอก เข้าใจปะฮะ โธ่ แต่ทำไมเขาไม่ชอบฉันวะ ชอบแล้วหมอนั่นอยู่ได้
ครับเพลงต่อไปสำหรับคนกล้านะฮะ กล้ารักแต่ไม่กล้าบอก
สารแหนจริง ใครว่าไม่กล้า เฮ้ยจอย ผมได้คิดชัดๆ ฮัลโหลจอย เอา วันนี้เป็นอะไรมาอีกเนี่ย เล่ามาดิ แกนี่ก็เป็นแบบนี้ทุกที่เลย
เอก พี่โดเขาจะไปเรียนต่อเมืองนอกแล้วอะ อะไร
เปล่าต่อเลยต่อเลยไม่มีอะไร
แล้วเขาก็ยังบอกด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าระหว่างเนี้ยฉันไปเจอคนใหม่ก็ให้ลองคบดูอะ
นี่ไงเราก็เจอกันอยู่ไงจอย
เนี่ยซีเรียสนะเว้ย
ฉันก็ซีเรียส ซีเรียสแทนแก
แค่นี้เวอร์จริงๆเลย จะว่าไป พี่โดเขาก็เป็นคนแฟร์มากเลยเนอะแก ยอมให้ฉันมีคนใหม่ตอนที่เขาไม่อยู่ด้วยอะ แต่ว่าฉันก็คงชอบตอนที่เขาเป็นแบบนี้ละมั้ง
วันนี้แกจะโทรมาเศร้าอะไรของแกวะ
ก็ฉันลาออกจากงานแล้วด้วยดิ
เฮ้ย แล้วงี้ที่บ้านรู้ยังเนี่ย
เนี่ยแหละที่ฉันกังวลอยู่อะ
ไหนหมอนั่นน่ะ
นี่พี่โดเขามีชื่อเรียกนะ
โด
พี่โด
โดอ่ะเออโด
เขาคงไม่ชอบหรอกที่ฉันทำแบบเนี้ย แต่เขาจะไปรู้ได้ไงล่ะว่าฉันต้องเจออะไรเวลาอยู่ที่ทำงานบ้างอะ
สวยจัง ขอเข้าไปใกล้ได้ไหม
ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกนะ ค่ะก็ทางบริษัทนะคะก็ทำแบบมาให้เลือก4แบบนะคะอย่างที่ท่านเห็นนะคะแต่ละแบบก็จะเปลี่ยนไปตามสีของน้ำผลไม้ที่บรรจุอยู่ข้างในนะคะไม่ทราบว่าใน4แบบนี้ชอบแบบไหนที่สุดดีคะ
ชอบแบบคุณนะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ คือเนี่ยผมดูมาแล้วนะสี่แบบเนี่ย แบบหนึ่งก็ดี แต่ผมอยากให้คุณนะ เอาแบบที่หนึ่งเนี่ย มาผสมแบบที่สองด้วย ส่วนโทนสีเนี่ยอยากให้คุณใช้ของแบบที่สามนะครับ แล้วก็ข้อความเนี่ยเอาข้อความของแบบที่สี่เนี่ยเอามา mix รวมกันให้หมดทำให้ผมได้ไหมครับ
ขอโทษนะคะ ที่บ้านเวลาทานข้าวเอากลับมาเทรวมมันกินด้วยป่ะคะ คือดิฉันหมายถึงถ้าเอามารวมกันมันก็คงจะไม่ค่อยอร่อยอะค่ะ
แต่ผมว่านะ อร่อย
ปรับก็ปรับค่ะ
น่ารักอ่ะ
โอ๊ยไม่ไหวแล้วว่าแกอยากได้เงินสักก้อนมาเปิดร้านอะ แต่ที่บ้านก็คงไม่เห็นด้วยแน่ๆเลยอะ
เอา แล้วเงินเก็บอ่ะ
มันก็มี แต่คงไม่พอหรอกแก ไปได้แล้วดึกแล้วเนี่ย
ไป
โอ้
เราก็อยากช่วยนะจอย แต่เงินเก็บเราก็ไม่พอ
ขอบใจมากเอก เพราะแค่ส่งฉันลงตรงเนี้ยแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปส่ง
ไม่ต้อง
เฮ้ยนะเดี๋ยวเราไปส่งเอง
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้อง อยากเดินคิดอะไรคนเดียว ไปแล้วนะ thank you ไปแล้วนะ
เจอกัน จอย
อ้าว นี่แกตามฉันมาทำไมเนี่ย
ก็เป็นห่วงอ่ะ
นี่ขนาดพี่โด้เขายังไม่ทำอย่างนี้เลย
ก็ฉันชอบแกไง น่ามาให้เอกยืมหน่อยนะ
หรือจะบ้าหรือเปล่า อยู่ๆเอาเงินไปให้คนอื่นเขายืมอ่ะ
แต่จอยเขาไม่ใช่คนอื่นนะมา
ไม่ใช่ของลือแต่ใช่ของอัว ลือรักอีอ่ะอีรักลือเปล่า ตั้มใบอ่ะไม่ตาน่ะ
เอก เรื่องนี้ป้าเข้าใจนะถ้าเป็นป้าป้าก็ทำแบบเอก
งั้นแสดงว่าป้ามีให้เอกยืมใช่ไหมครับ
แต่มีข้อแม้อยู่ข้อเดียว
ป้าว่ามาเลยครับ
เงินอยู่ที่ม้าทั้งหมดเลยว่ะ
โหดว่ะ
จะปิ้นหา
ต้องการเงินสดรถคุณช่วยได้
เฮ้ย
โอ้โห สุดยอดอะใช้ได้จริงๆด้วย
ไงนะฉันมามีอะไร
เฮ้ยดิทำไม แกจำมันได้ปะ
มีเรื่องแค่เนี้ย
อืม
จำได้ดิฉันเป็นคนให้แกเองอะ
งั้น ลองถูดูดิ
อะไร
เฮ้ย ตอนฉันสมัครงานอะ ได้ผลนะเว้ย
โอ้ยแกนี่
ลองดูลองดู ถูเล่นๆก็ได้ อยากเปิดร้านไม่ใช่เหรอ
อ่ะ ลองดูก็ได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ปิ้ง ไงล่ะคำบริหารเป็นจริงแล้วไง
นี่อะไรเนี่ย
เปิดดูดิ เอาเลย
เอกนี่แกเอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหน
ทรัพย์สินของที่บ้าน
ฉันเกรงใจอ่ะ
ไม่ได้ให้ ให้ยืม
ขอบใจแกมากนะเอก ไว้ถ้าเกิดว่าฉันหาเงินมาคืนได้เมื่อไหร่อ่ะจะรีบไปคืนแกเลยแกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยอ่ะ
เฮ้ย เปลี่ยนไปเลี้ยงข้าวเย็นได้ปะ
อืม พอดีนัดพี่โดไว้อ่ะจะเลี้ยงส่งเขา ไว้เป็นวันอื่นแล้วกันเนาะ
อืม โอเค
เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะ
คุณบัวรู้จักความรัก
จอย ฮัลโหล
ฮัลโหล หายไปเลยนะแก
โอ้พอดีช่วงนี้ยุ่งๆอ่ะ
โหงั้นก็มาช่วยไม่ได้อะดิ
เฮ้ยได้ดิใครบอก ว่างมีอะไรอ่ะ
พอดีจะเอาของเข้าร้านอะแกเอารถมาช่วยขนได้ปะ
เอ้ยได้เดี๋ยวไว้เจอกันแล้วกันนะ
เคแล้วเดี๋ยวเจอกัน thank you มาก
โอเค ว้าวจอยได้เปิดร้านแล้วเว้ย
อาเอกหรือถูกหวยเหรอ
ยิ่งกว่าถูกหวยอีกป้าจอยกำลังจะเปิดร้านแล้ว
จอยเปิดร้านเออไม่ยอมเงินมาจากไหน
ป้าอยากรู้จริงเหรอ
เอออยากรู้อยากรู้
ผมมีเงื่อนไขเดียว
เออว่ามาว่ามา
แต่ป้าห้ามโกรธผมนะ
ไม่โกรธไม่โกรธ
ผมไม่บอก
เฮ้ย
ถึงแล้ว แล้วร้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงนู้น
อืม ดีใจด้วยนะจอย
ขอบใจกันมากนะเอก
งั้นฉันว่าเรา ลงไปยกของดีกว่า
เออป่ะ
ไปไหม
ฝากยกอันนี้เข้าไปหน่อย
โอเค
อืม
จอย ทำอะไรอ่ะ
เปล่า เอ้ยขนของต่อดีกว่าเนาะ
จอย พี่จะไปเรียนต่อต่างประเทศอะ ถ้าจอยเจอใครอะ จอยไม่ต้องรอพี่นะ
จอย
ค่ะพี่โด
คิดถึงใครอยู่หรือเปล่า นี่ไม่ต้องเป็นห่วง ไอเชนเนี่ยไปกับพี่ด้วย ไอเนี่ยทำอาหารโคตรอร่อยเลยนะ
แล้วร้านน่ารักดีนะจอย เฮ้ย มองอะไรแบบนั้นล่ะ
ขอบใจกันมากนะเอก
เรื่องอะไร
นี่แกมีอะไรปิดฉันอยู่ปะ
นี่ นี่ไง
พวงกุญแจ อืม
แล้ว มีชื่อร้านยังอ่ะ
อย่าง เพราะว่าตอนเนี้ย มีละ
มันชื่ออะไร
เอกละดิน
เพิ่งจะเคยรู้ ความรู้สึกเมื่อความลับมันเปิดเผย มันสบายมันไม่เป็นอย่างที่เคย โลกของเธอกับฉันก็เปลี่ยนไป แต่บางครั้งมีความลับกลับรู้สึกมีชีวิตทำให้ต้องคอยระวังตัวอยู่นิด
เอก ถามจริง นี่แกเอาเงินมาจากไหนเนี่ย
โลกเรามีความลับมากมายไม่อยากจะบอกให้ใคร ได้รู้ ขอเพียงเธอและฉันเท่านั้นที่รู้ก็เป็นสุขใจ โลกเรามีความลับที่สวยงามบางเรื่องจะเก็บเอาไว้ อย่างนั้น ให้เธอไว้ใจฉันเพราะใจฉันมีแต่เธอ